ใช่ใช่ใช่ ถามว่าเขาดีใจไหมเขาจำได้เขาจำได้พอจำได้ไปปุ๊บเนี่ยเขาเอามือ เอาตอนแรกก็เอาจมูกนี่แหละมาสะกิดให้เอาลำโพงออกแต่เอาออกไม่ได้ เขาก็เลยให้ไปเกา พอเกาเราหยุดเกาเขาก็จะลืมตาขึ้นมามองว่าทำไมเราไม่เกาให้เขา ตอนนี้นอนนิ่งค่ะ จำได้ค่ะเขาจำได้ที่แรกยายพรคิดว่าเขาจำไม่ได้นะสวัสดีค่ะคุณสุรินทร์สวัสดีค่ะ ที่แรกว่าน้องเขาจะจำได้ไหมเพราะว่าไม่เจอกันตั้งนานละเป็น2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ แต่เขาจำได้เขาจำได้พอได้ยินเสียงฮะ พอพยาบาลเขาอุ้มมา ที่ห้องแล้วก็เรียกเขาก็จำเสียงได้เขาก็ ตาหลุกหลิกมาหามอง ตอนพยาบาลอุ้มมานะ ใช่ใช่เขาจำเสียงได้ ใช่ค่ะ แม่พรเอาพิงกับกงเหรอคะได้นะได้ ได้เหมือนกันเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ พิงกับกงเหรอ พิงกับกง ก็ไม่ถนัดนะคะมองก็ไม่เห็นเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าน้องหลับสนิทแน่เนี่ยคงจะไม่ได้ไลฟ์ต่อนะคะนะสัก 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 50แล้วกันเนาะนะเพราะว่าพอดีพี่ท็อปแกสั่งมาว่าถ้าน้องหลับแล้วก็ไม่ต้องไลฟ์นะคะ แต่นี่ก็ยังเกาอยู่เขาก็ยังหลับไม่ค่อยได้สนิทแต่ว่า ก็เพลินๆของเขาตามประสาของเขานะฮะที่เคยเกาให้เขาเป็นประจำอยู่แล้ว นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นอนค่ะนอนค่ะ อ๋อไม่ เมื่อยค่ะไม่เมื่อย นอนค่ะคืนนี้นอนกับน้องนะคะ จะนอนกัน ถึงวันที่27พี่ท็อปก็จะมารับ นะคะเพื่อไป ที่ นิมิตใหม่ 64/4 นะคะ ก็จะมารับวันที่27นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่ๆทุกท่านไม่ต้องห่วง อาการน้องดีขึ้นเยอะเลย พอวันนี้มาเห็นเนี่ยโอ้โหน้องดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ แต่อาจจะติดเงาๆนิดนึง แต่ก็ไม่มีอะไร แต่ที่สำคัญคือตัวไม่สั่นเลย ไม่สั่นเลยค่ะ แต่ในเรื่องของปัสสาวะอาจจะต้องช่วยบ้างเป็นบ้างเหมือนกันนะคะ ส่วนอื่นดีมาก ดีมาก เขาก็ยังแบบยกตัวเองขึ้นมา ได้ ยกตัวเองขึ้นมายืนได้อยู่ค่ะ ได้นิดหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ก็คือ พอเราดูแลไปเราผูกพัน เอาอย่างนี้ดีกว่าเราผูกพัน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยยายพรจะ เฉยๆ คือไม่ได้รังเกียจนะ แต่จะเฉยๆ เพราะว่าคิดว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ผูกมัด เป็นห่วงนู่นนี่ก็เลยนั่น พอมาเปลี่ยนนายมันอยู่ที่บริษัทมันก็เลยเหมือนผูกพันไป เพราะว่าถามจริงๆว่าเขาไอ้นี่ไหมเขาอันนี้ไหมเขาไม่ค่ะเขาเป็นอะไรที่แบบ พูดง่าย พูดง่ายค่ะไม่ดื้อ ไม่ดื้อไม่สนมันเป็นบางครั้งเท่านั้นค่ะเขาก็จะเฉยๆของเขา ใช่ค่ะ คุยกับเขาเลยรู้เรื่อง เวลาที่เขาทำผิดเนี่ยเขาจะจ๋องจ๋องรู้ว่าตัวเองผิดเขาก็จะจ๋องจ๋อง อย่างเรื่องมุดรั้วเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นเนี่ย ก็ ลงใน TikTok ลงใน ลงในเรื่องบ้านสีฟ้า เปิดประตูให้เขาเขาไม่มุดค่ะเขาก็นั่งมองหน้าเราก็มองถนนที แล้วก็เงยมามองเราทีหนึ่งเขาก็ไม่ออกเขาไม่ออก อยู่พักใหญ่ๆเขาก็ไม่ออกค่ะ เหมือนเขารู้ตัวว่าเขาผิด <laughs> เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา แต่วันนั้นหายใจใจหายแวบเลยอะบันไดสามขั้นเกือบกระโดดลงมา <laughs> ใช่ใช่ใช่ เขารู้ความมาก เขารู้ความมากจริงๆ ใช่ค่ะใช่ สวัสดีค่ะ คุณชมพูนุชสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณของฝันด้วยนะคะ ดอกไม้ด้วย แล้วก็เคาะจอเข้าใจให้ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ไม่ได้มองค่ะ พอมาเห็นอีกทีก็ตกใจเหมือนกันนะคะ <laughs> 900,000กว่านะคะหัวใจ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เช้าไลฟ์ไหมเช้านี้คงจะยังไม่ไลฟ์อะค่ะเพราะว่าบางทีหมอเขาจะต้อง พาน้องเปลี่ยนนายไป ล้างแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันนะคะเพราะปกติเนี่ยคือพี่จะให้พี่ท็อปเป็นคนบอกนะคะถ้าพี่ท็อปเขาสั่งมาก็ถึงจะไลฟ์นะคะ ก่อนหน้านั้นที่อยู่บริษัทก็คือก็จะเป็นช่วงเช้าช่วงเดียว แล้วช่วงเย็นเนี่ยพี่ท็อปก็จะมาไลฟ์เองนะคะ แต่อันนี้เผอิญแม่ ตัวยายพรยังไม่รู้เลยว่าต้องมานอนกับน้องแม่แม่ถามมาก็ยังงงๆอยู่ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลย ไลน์ไปถามพี่ท็อปพอดีพี่ท็อปติดภารกิจน้ำท่วมพอดีคุยสายกับน้องต่ายก็เลยให้น้องต่ายถามพี่ท็อป ว่าอนุญาตไหมพี่ท็อปบอกว่าได้แล้วพ่อท่านน้องนอนแล้ว ก็ปิดไลฟ์เลยให้น้องนอนพักผ่อนเพราะน้องต้องนอนพักผ่อนมากๆเลยตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยววันที่27เนี่ยเราต้องรับไป ที่นิมิตใหม่ค่ะเพราะว่าวันที่28เนี่ยมันจะมีงานเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้น้องเหนื่อยมากอยากให้น้องแข็งแรง ให้แข็งแรงมากกว่านี้ซึ่งตอนเนี้ย พอมาเห็นเนี่ยจากวันนั้นที่มานอนน่ะก็ไม่ได้มาเลย แล้วก็ดูในไลฟ์แต่ว่าพอมาสัมผัสเนี่ยยอมรับว่าน้องดีขึ้นเยอะมากน้องไม่ตัวสั่นเลยเพราะปกติน้องจะตัวสั่นมากอันนี้น้องไม่ตัวสั่นเลยค่ะไม่ตัวสั่นนะคะแล้วอาการของแผลเนี่ยโอเคไหมโอเคไม่มีไข้ ทุกอย่างปกติความดันปกตินะคะเปลี่ยนว่าที่ต้องใส่ลำโพงเนี่ยเพราะว่าน้องชอบไปเลียแผลที่ผ่าตัด มันก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะคะถ้าเราไม่ระวังมันก็จะเกิดอักเสบนะคะ ที่แผลที่ผ่าตัดเนี่ยมันมีติด นั่นก็จริงแต่ว่ารอบๆของที่แผลเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบแดงขึ้นมา นี้พยาบาลก็เลยต้องขอให้ช่วยใส่ลำโพงไว้ก่อน นะคะเอาลำโพงออกไม่ได้แต่พอมาถึงพยาบาลไปปั๊บ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ เอาจมูกมาเขี่ยมือเลยค่ะช่วยเอาลำโพงออกให้ ก็เลยบอกว่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพอนะออกไม่ได้เดี๋ยวหนูไปเลียแผลแต่แผลหนูไม่หายนะ เขาสะกิดอยู่2 ครั้งอ่ะเอาจมูกมาสะกิดมือเรา2 ครั้งพอบอกเขาว่ามันไม่ได้นะเดี๋ยวแผลหนูไม่หายแล้วแผลอักเสบ เขาก็ไม่เรียกแล้วค่ะเขาก็นอนให้เกา พอเกาแล้วมือปล่อยเขาก็จะลืมตาขึ้นมา แล้วก็มีการส่งแขกด้วยนะปีดีน้องหน่อยดารา29เขามาเอายาให้น้องแมวของเขา แล้วก็เลยขึ้นมาเยี่ยม พอขึ้นมาเยี่ยมปุ๊บพอเรียกเขาก็สะดุ้งสักพักเขาก็นอนให้เกา พอนอนให้เกาก็เกาไปแล้วก็พอดีน้องหน่อยเขาต้องลงไปเอายาแล้วก็กลับบ้าน พอน้องหน่อยบอกเขาก็ลุกขึ้นมามอง แล้วส่งแขกพร้อม นะฮะเขาจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เขาเพลินมีความสุขมากเลยกับการที่ให้เราเกา นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆเลย ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ก็ขอให้แม่ๆพ่อๆ FC ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่อง ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภการเงินการงานที่ดีขึ้นยิ่งแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะแม่ๆทุกท่านพ่อๆทุกท่านขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะกับความเมตตาน้องเปลี่ยนนายนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์นะเพราะว่าน้องหลับแล้ว นะพี่จะได้ไปอาบน้ำนะคะ ก็ให้หายคิดถึงกันบ้างเนาะแล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่อีกทีเพราะว่าพี่จะอยู่ถึงวันที่27อยู่แล้วเพราะว่าจะไปพร้อมกับพี่ท็อปนะพี่ท็อปมารับน้องก็ไปพร้อมกัน ไปที่ตลาดนิมิตใหม่นะคะจะไปพร้อมกันนะคะ แต่ถามว่าพ่อก็เป็นห่วงไหมตอนนี้พ่อเขาก็คงเป็นห่วงแหละฮะแต่ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ ถ้าปิดไลฟ์เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งไป ให้ดูนะคะ อันนี้หมอนนะวันนี้นอนหมอนใหม่นะคะหมอนสีฟ้านะอันนี้หมอนสีฟ้านะคะ วันนี้อุปกรณ์มาพร้อมทุกอย่างแต่ลืมไอ้นี่ค่ะ สั่งไอ้ที่แปรงฟันที่เช็ดฟันสั่งไปแล้วมาส่งแล้ว ยายพรลืมมา เพราะว่าอยู่อีกที่หนึ่งของอุปกรณ์อยู่อีกที่นึงลืมเอามาเช็ดฟันให้แต่ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะลงไปซื้อข้างล่างขึ้นมาเช็ดฟันให้ อยากให้น้องมันหอมๆเวลาน้องกินอาหารแล้วอะ มันต้องเช็ดปากอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยอมไม่เช็ดนะเขาก็ไม่นั่นเขาให้เช็ดเขาให้เช็ด เขาให้เช็ดค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็ขอ ไลฟ์ถึงประมาณ3 ทุ่มนะคะพอ3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์นะคะ ก็อยากให้ชื่นใจกันให้แม่ๆชื่นใจกันนะคะดีน้องก็เพลินเลยเนี่ยเกาจนหลับเพลินหลับ เขาหลับเขาหลับเขาชอบมากเลยตอนอยู่ที่บริษัทเนี่ยตอนเช้าเนี่ย พอเขากินข้าวเสร็จกินยาเสร็จ อาบน้ำเช็ดตัวอะไรให้เนี่ยเสร็จแล้วก็เขาจะนอนแล้วเขาก็จะกะให้เกา เขาจะให้เกา ตอนอยู่บริษัทเขาจะมีที่นอน2ที่ เช้านี่เขาจะนอนอยู่บนตัวแผ่น จิ๊กซอว์อ่ะเพราะว่าตอนนั้นที่เอาแผ่นจิ๊กซอว์มารองเพื่อให้เขาไม่ลื่นเขาจะนอนกลางวันเขาจะนอนตรงนั้นส่วนกลางคืนเขาจะไปนอนที่นอนอีกอันหนึ่งค่ะ ที่นอนอยู่ใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวพอ ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านก็คงจะเอาที่นอนเข้าไปนะ จะเอาที่นอนเข้าไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้พ่อไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดน่านก่อนค่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมเยอะมากเยอะมากๆเลยค่ะ ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรยินดีค่ะยินดีค่ะ พอเลี้ยงไปแล้วมันผูกพัน <laughs> พอเลี้ยงไปแล้วมันผูกพันนะคะ พอเลี้ยงไปแล้วผูกพันโอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะนางมาลายขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยขอบคุณนะคะความมีเมตตาและไมตรีขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะสำหรับดอกไม้ของขวัญทุกชิ้นทุกอย่างนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็เขาจอเข้าใจให้มาก ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเพราะว่าวันนี้มารถติดมากเลยตอนที่นั่งแท็กซี่มาเนี่ย รถติดมาก ติดมากเลยค่ะแล้วกว่าจะน้องเข้ามาในห้องอีกนะคะ ก็คือให้คุณหุยเป็นธุระจัดการโทรบอกหมอให้นะคะก็เลยมันก็เลยจะสะดวกรวดเร็วหน่อยนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ดีใจเพลินค่ะเกาเพลินแต่ก็เริ่ม หลับแล้วค่ะหลับแต่ว่าก็มียิบตานิดๆหน่อยๆ ก็ เพราะเมื่อกี้ลองเอามือออก เขาก็ไม่ตื่นค่ะถ้าทุกทีเนี่ยถ้าเอามือออกเนี่ยเขาจะตื่นแต่นี่เขาไม่ตื่น นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่แรกว่าจะปิดไลฟ์แล้วกลัวน้องๆแม่ๆ FC บางท่านยังไม่ได้เข้ามานะคะ นะคะเดี๋ยวจะเอาผ้าห่มมาห่มให้เขา นะคะวันนี้ยายพรเอาผ้าห่มผืนใหม่มาที่เขาใช้อยู่นะคะเอามาด้วย มาห่มให้เอามาด้วยค่ะ มันจะอุ่นหน่อยอุ่นหน่อย มันไม่ใช่เป็นผ้าขนหนูมันจะเป็นผ้าห่ม ค่ะ ผ้าห่ม ซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็เลยเอามาให้น้องเปลี่ยนนายใช้ นะคะซักมาหอมมาก นี่ค่ะเขาหลบ มาทางนี้นะคะนี่หลบมานอนตรงนี้ค่ะ เขาคงจะรำคาญตัวลำโพงมากนะคะ เขาก็เลย หลับค่ะ หลับเลยค่ะอันนี้หลับเลยจริงๆ ทุกทีอยู่บริษัทเนี่ยตอนนี้ยังไม่หลับนะเนี่ยเขาจะหลับดึกกว่านี้ เขาจะหลับดึกมากกว่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อจ้าจ้า จะปิดไลฟ์อยู่แล้วเพิ่งมาหรือจ้า ทานข้าวกันยังเนี่ยแม่แม่ ใช่ก็เลยต้องเอาลำโพงใส่ เขาก็พอเรามาเขาเห็นเราเข้ามา ในกรงเนี่ย เขาก็เอาจมูกเขานี่แหละ สะกิดเราสะกิดมือเราเนี่ยให้เอาออก พอเราอธิบายว่ามันไม่ได้ ยังเอาออกไม่ได้นะหนูจะไปเลียแผลหนูแล้วมันเป็นอักเสบ ก็เลยบอกว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูไปเลียแผลใส่ก่อนเดี๋ยวให้แผลหายสนิทก่อน เขาก็ไม่สะกิดแล้วค่ะเขาสะกิด2 ครั้งเองแล้วก็ไม่สะกิดแล้วแต่ให้เราไปเกา อันนี้พอดีพยาบาลเขามาเรียบร้อยแล้ว มาเรียบร้อยแล้วค่ะมาเรียบร้อยแล้ว เช็ดตัวทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็คงจะต้องอาจจะเป็นพรุ่งนี้อะไรก็ได้นะฮะเพราะว่ามีเอาแชมพู ที่แม่แม่ FC ซื้อมาก็คือของน้อง พี่เมาส์นะฮะที่มาจากแปดริ้วเขาซื้อมาก็ว่าเดี๋ยวจะเอามาลองใช้ดูนะฮะนะคะ ใช่หลับแล้วค่ะเนี่ยหลับแล้วเนี่ยให้เห็นเนี่ย หลับแล้วค่ะ เกาไปสักพักหนึ่งแล้วหลับแล้ว หลับแล้ว พ่อสั่งไว้ไม่ให้เอาออกใช่ค่ะเอาออกไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเลียแผลเนี่ยตรงที่ทำหมันนะคะ มันก็เลยจะทำให้เดี๋ยวจะแดงอักเสบมันไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันโดนน้ำไม่ได้ ก็บอกอธิบายเขาเนี่ยนี่เขาไม่เล้าหรือให้เอาออกแล้วนะคะเขาไม่เล้าหรือตอนแรกเขาเล้าหรือ2 ครั้งเนี่ยเอาจมูกเนี่ยมาสะกิดที่แขนให้เอาออก แต่ยายพรบอกว่าเอาออกไม่ได้สวัสดีค่ะ ยายพรบอกว่าเอาออกไม่ได้ถ้าเอาออกแล้วหนูไปเลียแผลแล้วหนูไม่หายนะ บอกว่าพ่อเขาไม่ให้เอาออกพ่อท็อปเขาไม่ให้เอาออกให้ใส่ไว้ เขาก็ไม่เล้าหรือ แปลกมากเขาไม่เล้าหรือเขารู้ ว่าเราบอกว่าเอาออกไม่ได้เขาก็ไม่เล้าหรือนะฮะ2 ครั้งแล้วก็ไม่เลยแล้วก็เกาคางให้ สวัสดีค่ะคุณสุกี้สวัสดีค่ะ ใช่ใช่จนกว่า แผล จะตัดไหมนะคะแล้วเดี๋ยวประมาณ4 ทุ่มที่พี่จะปิดไลฟ์3 ทุ่มเพราะว่าเดี๋ยวจะอาบน้ำเพราะว่าประมาณ4 ทุ่มอ่ะคุณหมอจะต้องมาให้ยาอีกค่ะยาแก้ปวดนะคะ ใช่ใช่เดี๋ยวนอนใกล้ๆกับพี่พรนี่พี่พรนอนเนี่ยยายพรนอนเนี่ยค่ะเตียง นะฮะนอนเตียง นอนเตียง น้องเปลี่ยนนายก็จะนอนในคอกเนี่ยฮะในกรงเนี่ย พี่จะอยู่ถึงวันที่27อะค่ะ แต่วันเสาร์นี้วันเสาร์เนี่ยช่วงสายๆอาจจะต้องกลับบริษัทก่อนเพื่อเอาเสื้อผ้าเก่าไปแล้วก็เอาเสื้อผ้าใหม่มานะคะ แล้วคงจะได้ไปถ้าไม่มีขาตั้งกล้องก็คงจะวันเสาร์ที่จะไปเอานะคะก็คือจะช่วงสายๆนิดนึงนะคะก็จะเอา จะไปที่บริษัทก่อนเพื่อไปเอาเสื้อผ้าใหม่มานะคะเพราะว่าวันที่28เราจะใส่เสื้อเหลืองกันนะคะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยน้องแอร์น้องนางขอบพระคุณมากเลยใช่ ก็คือ ก็เลยต้องเปลี่ยนเพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาแค่ใส่อยู่แค่ ศุกร์เสาร์ทีนี้เสาร์เนี่ยก็คือไม่มีอะไรก็ช่วงอาจจะเป็นช่วงสายๆสัก10 โมง 11 โมงอะไรเนี่ยค่ะพี่จะรีบกลับไปบริษัทเพื่อเอาเสื้อชุดใหม่มานั่นคือเสื้อเหลืองอะค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เอามามันโหกับมันเดี๋ยวมันจะเยอะไปกระเป๋ามันจะหนักเกิน เพราะว่านั่งแท็กซี่มาด้วยแล้วมีของน้องเปลี่ยนนายด้วย วันที่28ใส่เสื้อเหลืองนะคะใช่ค่ะใส่เสื้อเหลืองค่ะ ใช่ค่ะวันที่28ใส่เสื้อเหลืองกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์พอดี อ่าฮะเป็นวันจันทร์พอดีค่ะก็เลยใส่เสื้อเหลือง นะคะ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10เขาเกิดวันจันทร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยใส่เสื้อเหลืองนะคะก็ขอให้แม่ๆทุกท่านที่ไปงานแล้วไปตั้งโรงทานก็ให้ใส่เสื้อเหลืองกันมานะคะ ใช่ใช่เขาออนพ่อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เขาหลับตอนนี้เขาหลับค่ะเนี่ย ลืมอ่ะมัวแต่ถืออ่ะแล้วก็เลยไม่ได้ให้ส่องให้ดูว่าหลับ อันนี้หลับจริงๆอันนี้หลับจริงๆอีก9 นาทีแล้วเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์นะเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยว10 โมงคุณหมอมาอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยแม่แม่ FC ทุกท่าน ขอบคุณค่ะน้องแม่จีโน่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องพยุงตัวเองขึ้นมาได้บ้างค่ะจากตอนที่ไม่ได้นะคะ ก็เลยมา มันก็ดีกว่าตอนที่อยู่ที่บริษัทนี่ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้มาเมื่อกี้เนี่ยเขายังลุกพยุงตัวเองขึ้นมาเพื่อเอา ปากเนี่ยมาสะกิดมือให้ยายพรช่วยเอาลำโพงออก ตอนนี้ก็มีการอธิบายให้น้องฟังไปว่าเอาออกไม่ได้ หนูต้องอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวหนูไปเลียแผลแล้วแผลหนูจะไม่หายนะ มาเป็นอย่างนั้นค่ะ ใช่ใช่ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวพอสัก3 ทุ่มเดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์นิดนึงปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องอาบน้ำเดี๋ยวคุณหมอมานะคะ ใช่ใช่อยู่กับน้องถึงวันที่27อะค่ะใช่ค่ะแล้วเห็นพี่ท็อปจะเอา เข้าไปอยู่ในบ้านนะคะนะคะนะฮะแต่ว่ากายภาพน้องเนี่ยอาจจะมาแบบอาจจะเป็น2 วันครั้งหรือวันเว้นวันแล้วก็แล้วแต่ที่หมอเขาสั่งนะคะก็คงจะพา มากายภาพแล้วก็กลับ เท่าที่ เท่าที่พี่ท็อปก็พูดอยู่นะคะก็ยังไม่แน่ใจว่าพี่ท็อปเขาจะยังไงแบบไหนอ่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะด้วยความยินดีไม่เมื่อยค่ะนะคะให้แม่แม่หายคิดถึงกันเนาะ ให้แม่แม่หายคิดถึงก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ มีน้องที่ในบ้านเขาดูแลอยู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็เขาก็เหมือนคนนะ เรื่องของความสะอาดมันต้องมาอันดับหนึ่งอะเรื่องอย่างเนี่ยเขาป่วยด้วยเพราะฉะนั้นความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งก่อนเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกอะไรเรามากมายได้เพียงแต่ว่าเราดูตาเขาเราการกระทำของเขาลักษณะของเขาที่เขาจะสื่อสารกับเราเนี่ยซึ่งมันก็เลยรู้ว่าเขายังไงแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดต้องมาก่อน เพราะพี่ไม่อยากให้ สกปรกติดเชื้อหรืออะไรสิ่งนี้ค่ะไม่อยากนะคะค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยเขาหลับมีความสุขมากเลย อันนี้หลับสนิทนะฮะตอนแรกก็ไม่สนิทนะแต่ตอนนี้สนิทแล้ว อ๋อขอบพระคุณค่ะก็ดูแลแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแบบอาจจะเข้าไปในบ้านมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ช่วงนี้ก็คือดูแลไปก่อน จากนั้นไปเดี๋ยวก็จะเคลียร์งานเคลียร์เอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็อาจจะเข้ามาในบ้านมั่ง อาจจะเป็นช่วงเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยว ดูจังหวะและเวลานิดนึงค่ะค่ะ ใช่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  ใช่ เหมือนเขาจะรู้นะ เหมือนรู้ว่าเราจะมานอนเขาหรือเปล่าไม่ทราบ เหมือนเขาจะรู้อ่ะก็เขาก็เลยนอนหลับสนิทเลยเนี่ย แล้วปกติถ้าไม่สนิทเนี่ยเขาจะเงือกขึ้นมาแล้วถ้าเขาได้ยินเสียงหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ แต่นี่ไม่เลยไม่อันนี้สนิทประมาณ20 นาทีได้แล้วนะที่สนิทสนิทนะคะ พอดีพี่ท็อปก็สั่งไว้ว่าถ้าไลฟ์แล้วน้องนอนถ้าน้องหลับแล้วก็ไม่ต้องไลฟ์ทีนี้พอมันเหลืออีกไม่กี่นาทีก็เลยจะให้ถึง3 ทุ่มนะคะเพราะว่าแม่บางคนเพิ่งจะเข้ามา ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะพอดีข้างล่างเขามีเซเว่นนะคะก็เลยไปซื้อของในเซเว่น นะคะแล้วก็คิดว่าที่เนี่ยในห้องอาจจะไม่มีการน้ำร้อนก็เลยไม่ได้เอากาแฟมาที่ไหนได้มีการน้ำร้อนไม่เป็นไรข้างล่างก็มีอเมซอนค่ะ ก็ปกติพี่กินกาแฟรอบเดียว ขอบพระคุณค่ะ แล้วแม่ๆทุกท่านที่จะดูดวงใจเย็นนิดนึงนะช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆ แต่พี่มีปักหมุดของที่แบบ คนที่เขามีความจำเป็นที่ต้องดูจริงๆอ่ะปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะไว้ต้องคงจะหลังวันที่28ไปนะคะ หลัง28ไปอาจจะพอมีเวลาเพราะว่าเคลียร์เอกสารบางส่วนเสร็จหมดเสร็จแล้ว อ๋อลาบเป็ดเหรอมันคงจะไม่มีมานะเป็นขนาดนั้นนะคะก็คือข้างล่างเนี่ยอาศัยเซเว่นหนึ่ง นะคะแล้วก็มันมีกาแฟอเมซอนอะไรพวกนี้ค่ะแต่พวกเค้กคงกินไม่กินเยอะค่ะพวกเค้กไม่กล้ากิน มันจะมีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอล อ๋อขอบคุณค่ะต้องขอโทษนิดนึงอาจจะช้านิดนึงฮะนะอดทนนิดนึงอดทนนิดนึงค่ะ อาจจะช้านิดนึงนะใจเย็นใจเย็นดูให้ทุกคนนะไม่ต้องห่วง <laughs> ดูให้ทุกคนไม่ต้องห่วง เพราะพี่รู้ค่ะคนเรามีความสุขความทุกข์ไม่เท่ากันหรือมีความสุขมีความทุกข์คนละอย่างกันนะฮะมันก็ต้องตามนั้นนะฮะใช่ ได้ โอ้โห คงจะถึงแค่3 ทุ่มนะคะแม่ๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องขอตัวอาบน้ำนิดนึง ใช่ใช่โอ้โหตกใจหันมาเห็นแม่บอกจะ2 ล้านนะหันไปดูเอ้าโห1,800,000ตัวเนี่ยตกใจนะเนี่ยโอ้โห ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะคะที่เมตตาน้องเปลี่ยนนายนะคะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ2 ล้านค่อยลงโอ้ขอบคุณค่ะ ได้เพราะว่าเดี๋ยวคือที่3 ทุ่มคือจะอาบน้ำเพราะว่าเดี๋ยว4 ทุ่มหมอจะมานะคะ ก็เลยอยากจะให้ตัวเองอาบน้ำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ ได้ค่ะ แต่น้องหลับสนิทมากเลยเนี่ย สนิทจริงๆอ่ะขนาดคุยเนี่ย ปกติถ้าเขาไม่สนิทมีเสียงเนี่ยเขาจะคอยลืมตาขึ้นนะถ้าไม่เกาคางให้เขา แต่นี่พี่หยุดเกาคางเขาแล้ว หยุดเกาคางให้เขา ค่ะได้ ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รูปและคลิปเหรอฮะได้ คงจะอย่างนั้นจริงๆอ่ะเหมือนเซนส์เขาคงจะรู้อ่ะว่าเราอ่ะมาตรงเนี้ยต้องมานอนกับเขาแน่นอน เขาถึงหลับแบบไม่กระตุกติกไม่อะไรเลยเนี่ยนิ่งมากเนี่ยดูเนี่ย ให้แม่ดูเลยเนี่ยนิ่งไหมเนี่ย นิ่งมาก นิ่งจริงๆ เหมือนมีความสุขกับการนอนเลยอ่ะ อืมอ่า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  อืมคางอือหือ คางอือหืออือหือค่ะ คางอือหืออือหือ คางอือหือเลยค่ะค่ะ โอ้ขอบพระคุณนะคะสำหรับของขวัญขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ อันนี้พอมีเขาเที่ยวนี้จะเห็นพี่ท็อปบอกว่าขอบคุณค่ะ ไม่จะไม่ตัดทิ้งไม่ตัดแล้วค่ะไม่ตัดจะไว้ยาวเหมือนเดิม หนวดเขาจะไว้ยาวเหมือนเดิม ให้เหมือนพ่อให้เหมือนพ่อให้เหมือนพ่อ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ3 ทุ่มแล้วอู้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยขอบคุณนะคะส่งหัวใจให้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะฝันดีฝันดีเช่นกันนะคะฝันดีเช่นกันแล้วก็ขอให้วันที่1เฮงๆให้แม่ๆเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะจ๊ะ ให้รวยๆกันทุกท่านนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝันดีนะคะเดี๋ยวพี่ขอปิดไลฟ์เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะแม่ๆคิดถึงทุกคนนะคะขอบคุณคุณค่ะขอบคุณค่ะ